ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาเดินเล่นนะคะ วันนี้ออกนอกสถานที่นะคะ อันนี้คือหมู่บ้านเล็กๆในประเทศสเปนนะคะ ก็จะบรรยากาศประมาณนี้ เดี๋ยวพามาดูอันนี้ดีกว่า พามาดู มะนาว <laughs> ทุกคน มะนาว แล้วก็ส้ม นี่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศวันที่เงียบเหงา วันที่ อากาศไม่ดี วันที่ ไม่มีแสงแดด เห็นไหม นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆของชนบทสเปนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ดูสิ ไฟฟ้าก็ยังไม่ปิดนะคะ นี่มันมัวไปไหม ภาพมัวไหมคะ เดี๋ยว ไม่มีที่เช็ดกล้อง สวัสดีนะคะ มา พาไปดูบรรยากาศรอบๆ อันนั้นก็จะเป็นร้านขายรองเท้า อันนี้ก็จะเป็นร้านทำผม เนี่ย ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ เห็นไหม นี่ดูมะนาวบ้านนี้ เยอะมาก เห็นไหม ดูดิ เนี่ย ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ มะนาวเนี่ย มีให้เก็บทุกบ้านเลยนะ นี่ เห็นไหม เนี่ย สภาพบ้านเมืองก็ไม่ได้ว่าจะ แตกต่างไปจากบ้านเรานะคะทุกคน นี่ เห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นหรือปะเนี่ย เนี่ย เห็นไหม อู้ ขับเร็ว นี่นะคะ บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ นี่เป็นเมืองชนบทนะคะ อ่า ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงระฆังไหม เอ้ย นี่ นี่นะคะ ไป เดินต่อ ดูสิ เห็นไหม ดูสาย ดูสายไฟดิ เห็นไหม สายไฟก็ระโยงระยาง นี่ เห็นไหม ส้มกับมะนาวอีกแล้ว มีทุกบ้านเลย เห็นไหม นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูต้นส้มตรงนี้นะคะ ส้มตรงนี้เป็นแบบเป็นส้มที่เขาปลูกแบบไม่กินอ่ะ แล้วก็จะลูกดกมากเลยนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปอุ้ย เดี๋ยวจะพาไปซื้อขนมปัง เนี่ยเห็นไหมมะนาวส้มเห็นไหมคะ นี่ประมาณนี้ เนี่ยบ้านคนสเปนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่นี่นี่ส้ม ส้มที่เขาปลูกไว้ไม่ต้องเขาไม่กินอ่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะนี่เนี่ยเห็นไหม เห็นปะ เห็นไหมสภาพก็เก่าๆนะ นู่นตรงนู้นเป็นโบสถ์ สภาพก็เก่าแก่นะคะ นี่เป็นเมืองเล็กๆเห็นไหม ก็ไม่มีคนเห็นปะ อันนี้เราต้องใส่หน้ากากนะคะเดินออกมาข้างนอก ใครไม่ใส่หน้ากากก็ผิดนะคะ นี่ เห็นไหม อันยอง โอลาอันยอง นี่ พามาดูบรรยากาศวันนี้เที่ยวไหนจ้าเที่ยวแถวนี้แล้วค่ะ เที่ยวแถวบ้านเนี่ยค่ะน้องแมม นี่ ส้ม เห็นส้มไหม อากาศไม่ดีเลยค่ะน้องแหม่มวันนี้อากาศไม่ดีเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านที่พี่อยู่ค่ะน้องแหม่มก็เงียบๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยมันก็จะเงียบๆแบบนี้เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อ เดี๋ยวจะเข้าไปซื้อขนมปังที่ร้านนี้นะคะแต่ตอนนี้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน เนี่ยเขาก็จะมีไฟประดับ เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้เป็น ตรงนี้เป็นอนามัยนะคะเป็นเหมือนกับเป็น medical center เป็นอนามัยของที่นี่นะคะเวลาที่เราจะมาหาหมอเราก็จะมาที่นี่ นี่อุ้ย เกือบตก เราก็จะมาที่นี่นะคะเวลามาหาหมอ ก็มานัดที่นี่แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นอันนี้เป็นของหมู่บ้านนะคะคือแบบเป็นของที่ ในหมู่บ้านนี้ นี่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยแล้วก็ เนี่ยเป็นสนามเด็กเล่น ที่เขาทำไว้ให้ เกาหลีอากาศไม่ดีไม่มีแดดเลยเหมือนฝนจะตกใช่ที่นี่เหมือนกันน้องแหม่มเนี่ย เห็นไหมคะเขาก็จะประดับไฟคริสต์มาส เนี่ยกลางคืนก็คงจะสวยนะแต่ไม่เคยมากลางคืนเลยค่ะไม่เคยออกมาดูกลางคืน เนี่ย ประมาณนี้นะคะ เนี่ยที่อยากจะให้ดูคือต้นนี้ค่ะทุกคนส้มอ่ะส้มอ่ะมันดูดิ มันสวยมากเลยต้นส้มเก็บได้ไหม <laughs> โอเค เก๋สวัสดีจ้ะเขาไม่กินกันนะเก๋ เขาปลูกไว้อย่างนี้คือเขาไม่กินแต่คือพี่ก็ไม่เคยลองชิมนะแต่เท่าที่รู้คือมันไอ้นี่ เขาไม่กินรสชาติมันไม่ดีมันอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าแต่ว่าพวก เทศบาลอ่ะเขาก็จะมาเก็บ เวลาที่มันร่วงอ่ะ ก็จะมาเก็บเอาไปทิ้ง เนี่ยเห็นปะเต็มเลย นี่เต็มเลย เห็นปะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่นี่เห็นปะ ส้มเต็มเลยอ่ะ เนี่ยเห็นนะ มันดกมากเลยนะดูดิ สวยดีเนาะ เนี่ยเห็นไหม เต็มเลยมันก็จะ เนี่ยค่ะทุกคน เนี่ย เห็นไหม เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะนี่เป็น เป็นสแควร์ของเมืองอันนี้ก็เป็นธนาคารนะคะ ธนาคารแล้วที่เห็นไกลๆที่เห็นที่เห็นคนเข้าแถวอยู่น่ะ ก็คือร้านขายยา ที่มีอุณหภูมิอยู่ตรงนั้นนะคะร้านขายยานะ เนี่ยค่ะชนบทต่างประเทศก็ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ข้างนอกทุกคนก็ใส่หน้ากากนะคะ เนี่ยตรงนี้เป็นร้านขายลอตเตอรี่อ่าให้ดูร้านขายลอตเตอรี่อันนี้ก็จะเป็นบาร์นะคะทุกคนเป็นบาร์ นี่เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเยอะมาก เนี่ยเนี่ยเนี่ย อุ้ยส้มมันสวยดีเนาะ เนี่ยทุกคนดู นี่นะคะนึกว่ากินได้เขาไม่กินกัน อ่าตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้เห็นตรงไอ้นี่ไหม ตรง ตรงนี้ไหมเนี่ย ตรงนี้คือที่ขายหวยของคนพิการนะคะ เป็นที่ขายหวยของคนพิการ อืมตรงนี้ มีหวยทุกวันเลยมีทั้งขูดมีทั้งลุ้นทุกวันเลย นี่นี่นี่ ปิ๋มสวัสดีจ้านี่เห็นปะ นี่ก็เป็นอีกธนาคารหนึ่ง เห็นไหม เนี่ย ดูดูบ้านนู้นหลังไอ้ตรงระเบียงบ้านนู้นโอ้โห มีแคคตัสมีซักคูเลนเยอะเลยเนี่ย ก็เนี่ยค่ะทุกคนประมาณนี้นะ อ่าบ้านนั้นมีหมา เนี่ยสงสารเนาะใครที่อยู่อพาร์ตเมนต์แล้วมีหมาแบบนี้น่าสงสาร เขาไม่ได้ออกไปเดินเลยอะ่ะ เห็นปะเนี่ยมีตัวเล็กกับตัวใหญ่ อ่า นี่นะคะทุกคนบรรยากาศเออทำไมเขาไม่ปิดไฟเนาะ เทศบาลเขาก็ไม่ปิดไฟ นี่นะคะทุกคนบรรยากาศเก็บบรรยากาศชนบทของประเทศสเปนมาฝากนะคะวันนี้ฝนทำท่าจะตกอากาศไม่ดีเลย ประมาณนี้นะคะ เนาะ ประมาณนี้นะคะนี่ ทิ้งท้ายด้วยบรรยากาศเขาประดับไฟถ้าเป็นกลางคืนก็น่าจะสวยกว่านี้ เงียบมากใช่ปิ๋มเงียบมากเงียบมาก ถ้าเป็นกลางคืนก็น่าจะประดับไฟก็คงจะสวยนะคะแต่ไม่เคยมากลางคืนก็ นี่นะคะเก็บบรรยากาศ รอบๆมาให้ดูนะคะว่ามันบรรยากาศมันเงียบเหงามาก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนนะคะนี่ ในต่างประเทศ ทุกประเทศนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ดูแลสุขภาพนะคะ อ่า ไปแล้วนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาชม บ๊ายบายค่ะดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ